เรื่องงานยามดีนะคะนะคะบวงสรวงละครค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีบวงสรวงละคร Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝัน ก็เราเปิดกล้องกันมาสักพักแล้ว แล้วก็กำลังจะถ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้เห็นใน
ค่ะ
on air กันแล้วนะครับ ก็เอ่อตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าละครเรื่องนี้เต็มไปด้วยนักแสดงหน้าใหม่เยอะแยะมาก แล้วก็หน้าใหม่กว่า
ใหม่ใหม่
ค่ะ หาหมอมา
ใช่ค่ะ ไปเกาหลีมา
หน้าใหม่ทุกใหม่ทุกเดือน
นะครับ นะครับวันนั้นผมว่ามันเป็นการรวมเอ่อสอง generation ที่เอ่อต่างคนต่าง ผมว่าผมสิ่งที่มันสนุกมากกับกับเรื่องนี้คือผมว่ามันเป็นการเอ่อร่วมกันนะครับ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็เอ่อมีการให้ซึ่งกันและกัน ซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันมันดีมากๆ มันเป็นเรื่องราวของความฝันของเด็กวัยรุ่นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเอ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่บางคนก็อาจจะเป็นอุปสรรค บางคนก็อาจจะเป็น support บางคนคือมันมีหลากหลาย relationship มากทั้งทั้งทั้งเอ่อระหว่างทั้งเอ่อรุ่นใหม่แล้วก็แล้วก็รุ่นผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากอยากให้ดูกันมันเป็นผมว่ามันมันเป็นละครสำหรับทุกคนในครอบครัวได้ โอเคเรามีเรามีนักแสดงวัยรุ่นที่เอ่อเรียกว่าไฟแรงมาก ๆ แล้วก็เรียกว่าโอ้โหมีมีความเก่งกาจ
มากความสามารถ
ทักษะการร้องการเต้นนะครับเอ่ออยู่ตรงนี้เยอะแยะไปหมดนะครับเอ่อแล้วก็สิ่งที่อีกอันอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆก็คือ ในเรื่องนี้มันมันไม่ใช่แค่การแสดงละครนะมันมีเพลงเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีการร้องเพลงเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีการเต้นเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่musical นะครับ แต่ว่ามันมีการร้องเพลงและมีการเต้นเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย มันจะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมนะครับ เพราะว่าเพลงทุกเพลงที่ร้องออกมาที่ถ่ายทอดออกมานั้นนะบอกได้เลยว่ามันมันพิเศษมากๆ
นี่เป็นความตั้งใจของพี่บอยที่จะสร้างให้ทุกคืนวันเสาร์เป็น Saturday Finver ด้วย
Saturday Night Finver นะครับ
เอ้ยไหน Finver เออ
คืนวันเสาร์ของช่องวัน สามสิบเอ็ด จะเป็น Saturday Night Finver นะครับ เพราะว่าเอ่อ Saturday Night Finver คือจะเอาคอนเทนต์ที่จะอยู่ในนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องราวจะจะใช้จะเรียกว่าจะมีนักแสดงที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็น New Gen หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นไอดอลที่คนกำลังจับตามองอยู่นะครับ ที่กำลังอินเทรนด์ต่างๆเนี่ยก็เอ่อจะอยู่ในสล็อตนี้ เพราะฉะนั้นคืนวันเสาร์จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับในช่องวัน
ค่ะ
สามสิบเอ็ด
อืมขอฟังตัวอย่างความฟินนิดนึงได้ไหมฮะ เริ่มจากไป gen รุ่นพี่ๆก่อนได้ไหม
ครับ ความฟินเอ่อความฟินเรื่องแรกนะครับ Laws of Attraction นะครับ นั่นคือแจมฟิล์มนะครับกลับมาแล้วนะครับให้ผู้ผู้เอ่อผู้ชมได้จุใจนะครับ แล้วก็ต่อด้วยรักไม่รู้ภาษานะฮะหนึ่งในนั้นเขาก็อยู่แถวนี้เนาะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่าอยู่นี่นะครับต้าอูออฟโรดนะฮะนี่ออฟโรดก็เล่นอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น Across the Sky นี่แหละครับ
เออ
ครั้งนี้เราเป็นผู้กำกับที่บอย กับเองด้วยเป็นไงบ้างคะการทำงานกับน้องๆที่หลากหลายเลยพี่บอย
ทำไมหน้าทำไมหน้านายอย่างนั้น
เนี่ยสนุกครับ เรียกว่าเหนื่อยแต่สนุก แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายครับ
พูดจากเจนพี่ๆก่อนค่ะเป็นไงคะทำงานกับน้องๆทั้งพี่กัปตันพี่นุ้ยแล้วก็พี่โดนัท
มีความสุขมากครับ ต้องบอกว่ามีมีความสุขจริงคือคือวันนี้คือต้องบอกว่าขอบคุณพี่บอยที่ที่ให้โอกาสผมได้มาได้มาเป็นเป็นครูแม็กซ์ในใน
Across the Sky
Across the Sky ครับแล้วก็ก็ได้เห็นน้องๆทุกคนที่ที่กำลังจะมีความฝันกำลังจะเติบโตแล้วมันทำให้เราย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้เราเราเรากลับมาผ่านประสบการณ์มาแล้ว แล้วเราเราได้เป็นผู้ให้เขาจริง ๆ ทั้งในบทละครและในชีวิตจริง ก็มีความสุขมากที่ได้มาถ่ายละครเรื่องนี้ครับ
จริง คือเอาจริง ๆนะคะ ถ้าว่าอายุเท่ากันเนี่ยมงไม่ลงนุ้ยนะ ลงน้องหมดเลย คือทั้งความสามารถการเตรียมตัวความตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ คือเด็กๆทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าเต็มความสามารถแล้วก็เก่งมากจริง ๆ อยากให้ติดตาม ถ้าพูดว่าจิกขนาดไหนจิกทุกตอน จิกทุกครั้งจิกตั้งแต่แรกเจอกัน
อุ้ย
พูดได้เลย
หนึ่งเลยเหรอครับ
คือเตรียมหมอนไว้หลาย ๆ ใบนะคะ
มันมันจะขาดหมดแล้วฮะ
มันจะขาดค่ะ
ทีมฝั่งนี้เลย
ก็ทำงานง่ายค่ะ เพราะว่ารุ่นเดียวกัน จบแล้วค่ะ
New Gen New Gen
ใช่ค่ะ
พูดได้การร่วมงาน
โอ้โหถึงไหมอะ
ได้หมดเลยค่ะคุณแม่คุณแม่
อ่ะคุณแม่คุณแม่คุณแม่ คุณแม่ตัวตัวไหนฮะฝั่งไหนฮะไม่มีแม่
มีแม่หลายคนมากเลยอะ
เอาฝั่งตัวแทนตัวแทนคุณแม่ดีกว่า
แม่สักหนึ่ง
อ่ะ
แม่ทำตามความฝัน
คุณแม่
ทุกคนขยับตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเสียงไม่เข้า
แม่ แม่ทำตามความฝัน
คือต้องขอบคุณพี่บอยค่ะ จริงๆ ขอบคุณแทนรุ่นพวกเราด้วยเนาะที่แบบเหมือนได้มาเขาเรียกว่าเหมือนมาแลกเปลี่ยนกัน เป็นแบบเป็นไวบ์ของแบบเจนก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่ได้ร่วมในโปรเจกต์นี้ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่พูดถึงเรื่องความรักความฝัน แล้วก็พวกเราทุกคนในในในวัยตรงนี้ก็ทำงานกันมานานเนาะมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่แบบ relate ค่ะ ก็ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เห็นที่มาก็แอบใบ้มาว่ารุ่นแม่แม่เนี่ยมีการทำให้แบบเสียน้ำตา
อ่ะเชิญค่ะ
ใบ้มาคำนี้คำเดียวน้ำตา
น้ำตา
เออยังไง
เยอะแยะครับ เยอะแยะฮะ เยอะแยะ
เออเยอะแยะ
อันนี้มาพัดน้องๆบ้างค่ะ
อ่าน้องๆ
ไปลูก
มามา
มาไดมอนด์มา
นะ
เป็นยังไงบ้าง การร่วมงานครั้งนี้
แนะนำตัวกันหน่อยลูก
แนะนำตัว
ครับ สวัสดีครับ ผม bossbulaset นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม diamondnrk ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ EarnEarnFatima ค่ะ
เป็นไงการมาร่วมงานในอ่ะลูกโอเคลูกมาลูกใหญ่
สวัสดีค่ะ iama yaimaishina ดาดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ Pluemtyst ธรครับผม
เขามีเอกครับ
มีกับข้างเลยโอเคตัวแทนละกันการร่วมงานใน Across the Sky กับทั้งพี่บอยเองรวมไปถึงการกับทั้งพี่ๆเองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากๆครับก็อย่างที่พี่ๆบอกมันคือการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ทั้งแบบพี่กัปตันอะไรอย่างงี้ก็คอยแบบแลกเปลี่ยนคอยสอนอะไรที่เป็นประสบการณ์จริงที่เขาเคยผ่านมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พี่บอยนี่คับคั่งเลยครับต้องขอบคุณพี่บอยนะครับ
ชอบคำนี้
ไม่
เอ๊ะเดี๋ยวคับข้างให้ด้วยอะไรนะ
คำสอนไง คำสอนเนี่ยครับแบบว่าคือได้ประสบการณ์จากพี่บอยเยอะมาก เพราะว่าก็ทั้งทั้งในซีรีส์ทั้งในละครเออทั้งในละครเนี่ยครับพี่บอยก็จะเป็นคนสอนเรื่องการ acting หลาย ๆ อย่างด้วย แล้วมันรวมถึงในชีวิตจริงด้วยบางทีเขาก็ไม่ได้สอนแค่ในละคร บางทีมันเชื่อมโยงในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณพี่บอยนะครับที่ให้ประสบการณ์ดีๆครับผม
โอเค
ไดมอนด์ไดมอนด์
ครับ ครับ
รู้สึก
อ๋อ รู้สึก รู้สึกจริง ๆ รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องแรกของผมเลยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกของใครหลายๆคนด้วยนะครับ ผมก็จะบอกว่าเรื่องนี้จริง ๆ เป็นเรื่องที่มีเพลงเข้ามาผสมด้วย ก็รู้สึกว่าน่าน่าจะเข้าถึงวัยรุ่นได้มาก ๆเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความฝันที่เวลาผมเชื่อว่าวัยรุ่นได้ดูอะครับ ก็น่าจะมีไฟแน่นอนครับ
อืม
ก็สำหรับเอิญก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่ได้ร่วมร่วมร่วมเล่นเรื่องนี้ เพราะว่าก็เป็นเรื่องของเด็กๆที่มีความฝันหลาย ๆ คนมารวมตัวกันค่ะ ซึ่งพวกเราก็มีผ่านมาบ้างอย่างเวที The Star Idol เวที The Golden Song เวที Last Icon อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเห็นเบื้องหลังของพวกเราด้วยว่าอุปสรรคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ก็มีเหมือนกันคือหลาย ๆ คนไม่ได้ได้มันมาง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ก็อย่างที่บอสบอกค่ะ คือพี่บอยก็สอนเราเยอะมากๆค่ะ ให้วิชาเราเยอะมากๆค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่แค่ในซีรีส์นะคะ แต่ว่าในในชีวิตจริงพี่บอยก็จะคอยสอนหนู อย่างเช่นเรื่องมารยาทเรื่องการไหว้อะไรอย่างเงี้ย
สอนขนาดนั้นเลย
สอนสอนหมดค่ะค่ะ ก็
บอกว่าได้คุณพ่ออีกหนึ่งคน
ใช่เป็นคุณพ่ออีกหนึ่งคนเลยค่ะ
เพราะนี่พ่อกำกับ
ใช่
พ่อกำกับ
ก็จริงๆรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่บอยแล้วก็พี่อาร์ตนะคะ ที่ได้ให้โอกาสใหม่ได้มาเล่นเรื่องนี้ค่ะ จริงๆทุกคนก็ได้พูดไปหมดแล้วเนาะก็ทั้งเรื่องเอ่อน่าจะเป็น inspire inspire ให้กับเอ่อเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเลยแหละค่ะเพราะว่าเรื่องเนี้ยจริง ๆมันค่อนข้างสมจริงเนาะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการพยายามหรือว่าเอ่อการทำตามความฝันอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
ครับ
พี่บอยค่ะฝากเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ฝากเลยค่ะ
ครับผม <coughs> ฝาก Across the Sky นะครับ รับรองว่าสนุกเพราะว่ามันเป็นการผสมผสาน ศาสตร์ของศิลปะการแสดงเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงไม่ว่าการร้องการเต้นเอ่อผ่านความสามารถและความเก่งกาจแล้วก็ความ เรียกว่า สามารถเฉพาะตัวมากๆของเด็กๆรุ่นใหม่ที่มาร่วมกับนักแสดงรุ่นใหญ่แล้วมันมันเกิดความรวมที่มัน สนุกเต็มอิ่ม แล้วก็ ผมว่าที่สำคัญจะได้แรงบันดาลใจครับ
ครับผม โอเคเนาะ
insert ก่อนนะคะ insert ก่อนนะ
ขอ insert หน่อยจ้า